สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาสอนวิธีการใช้ Microsoft Excel ในการวิเคราะห์หาราคาขายสินค้านั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามารู้จัก Microsoft Excel กันก่อนเลย ในส่วนที่ หนึ่ง เรียกว่า Quick Access เป็นส่วนที่เราจะใช้แถบเครื่องมือเนี่ยได้เร็วขึ้น ซึ่งจะมีอยู่ สาม ตัวด้วยกันก็คือ Save Undo และก็ Redo ครับ ส่วนถัดไปเรียกว่า Title Bar เป็นส่วนที่แสดงชื่อไฟล์ข้อมูล หรือโปรแกรม Microsoft ที่เราใช้งานอยู่ณตอนนั้น ถัดไปเป็นเมนู เมนูจะรวบรวมเครื่องมือต่างๆ ที่อยู่ในประเภทนั้นๆ ไว้ในเมนู สามารถเลือกใช้งานได้ ส่วนถัดไปเรียกว่า Ribbon ก็คือแถบที่รวบรวมคำสั่งต่างๆ หรือเครื่องมือต่างๆ เนี่ยให้อยู่ใน Toolbar เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยเลือกใช้งานได้ง่ายขึ้น ส่วนถัดไปเรียกว่า Name Box หรือเรียกอีกอย่างก็คือชื่อของเซลล์เซลล์นั้น อย่างเช่นเซลล์นี้ก็จะเรียกว่า เอ หนึ่ง นี่คือ Name Box ของเซลล์ ต่อไป Formula Bar ใช้ในการแสดงสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์ เมื่อเราเขียนสูตรลงไปเนี่ย ก็จะแสดงอยู่ในช่องของ Formula Bar หรือว่าอาจจะเป็นการพิมพ์ตัวอักษรต่างๆเข้าไป ส่วนต่อไปเป็น Active Cell คือสถานะการใช้งานของเซลล์นั้นๆ เมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยก็จะขึ้นกรอบมาว่าเราใช้งานในเซลล์นั้นอยู่ ส่วนต่อไปก็คือ Worksheet หรือว่าป้ายชื่อนั่นเอง เป็นชื่อของแผ่นงานที่เราเลือกใช้งานอยู่ในตอนนั้น สามารถกดเพิ่มแผ่นงานได้โดยการกดปุ่มบวก ก็จะเป็นเพิ่มแผ่นงานขึ้นมาเป็นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อแผ่นงานด้วยเพียงแค่คลิกขวากด rename พิมพ์ชื่อที่เราต้องการ กด enter ก็สามารถเปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการได้เลยครับ ส่วนต่อไปเรียกว่า workspace หรือเป็นพื้นที่การใช้งานโปรแกรมนั่นก็คือส่วนต่างๆตรงนี้นี่เองครับ แล้วก็ส่วนนี้เรียกว่า คอลัมน์ คอลัมน์จะแทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือ A B C ต่อๆกันไปนะครับ เป็นแถวแนวตั้ง เราจะเรียกมันว่าคอลัมน์ และแถวแนวนอน เราจะเรียกว่า row หรือว่าแถวนั่นเอง จะแทนด้วยเลขอาราบิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆเลยครับ เราก็รู้จักกันไปคร่าวๆแล้วนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยเรียกว่าอะไรกันบ้าง งั้นเรามาเริ่มทำวิธีการหาราคาขายกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้สูตรกันก่อนว่าสูตรในการหาราคาสินค้าเนี่ยคือสูตรอะไร สูตรในการหาราคาขายเนี่ยมีอยู่ว่า ต้นทุนบวกด้วยต้นทุนคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของกำไร หรือว่าต้นทุนคูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวก เปอร์เซ็นต์ของกำไรและวงเล็บปิดนะครับ นี่ก็คือสูตรในการหาราคาขายสินค้านั่นเอง เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปถึงขั้นตอนที่ใส่สูตรเนี่ย เราก็ควรที่จะกำหนดไว้ก่อนว่าในแต่ละช่องเราจะไว้คิดอะไร เราก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำที่เราต้องการได้เลยนะครับ และกด Enter เห็นไหมครับว่ามันเลยในคอลัมน์ A ออกมา เราสามารถขยายคอลัมน์ A ได้เพียงแค่นำเมาส์ไปชี้ระหว่าง A และ B เมื่อขึ้นสัญลักษณ์เป็นขีดแล้วก็มีลูกศรซ้ายขวานะครับ ก็คลิกซ้ายค้างไว้ ลากออกมาตามที่เราต้องการ เท่านี้เราก็จะได้ขยายคอลัมน์แล้วครับ หลังจากที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ อ่า ชื่อของ แต่ละคอลัมน์เนี่ยมีความโดดเด่น ผมก็ใส่สีของคอลัมน์นั้นๆเข้าไปได้ โดยการคุมคอลัมน์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เลือก สีที่เราต้องการเข้าไป อ่า เราก็จะเห็นชัดขึ้นแล้วว่าในแต่ละอย่างคืออะไร อ่า เราอาจจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น สีที่แตกต่างกันก็ได้นะครับ หลังจากเราเขียนเสร็จแล้วเนี่ย เรามาเริ่มหาราคาขายกันดีกว่าว่าเราจะได้ราคาขายออกมาเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง อันดับแรกเราต้องกำหนดราคาทุนของเราก่อนว่า ในแต่ละอย่างเนี่ยเราใช้ทุนไปเท่าไหร่ ผมใช้ทุนในการเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่ ปลูกสตรอเบอรี่ ขายเป็นถุงถุงละ สี่สิบ บาท เมล็ดกาแฟ หนึ่งร้อย บาท ใบชาตากแห้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นี่คือต้นทุนนะครับ ผัก สามสิบ บาท อ่ะ หลังจากที่เราได้ราคาต้นทุนมาแล้วเนี่ย เราก็มาใส่เปอร์เซ็นต์กำไรที่เราต้องการในการขายดีกว่าว่าเราต้องการได้เปอร์เซ็นต์กำไรเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะพิมพ์เปอร์เซ็นต์กำไรลงไป เราต้องเลือกช่องที่เราจะพิมพ์เปอร์เซ็นต์กำไรลงไปก่อน คลิกซ้ายและ ลากคลุมทุกช่องที่เราต้องการที่เราจะเขียนเปอร์เซ็นต์กำไร เมื่อเราคลุมเสร็จ ก็ มาที่หน้าเมนู Home เลือกสัญลักษณ์ที่ Ribbon เป็นสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ คลิกซ้ายเข้าไปหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ได้เลยครับว่าเราต้องการเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ อย่างเช่น สตรอเบอรี่ผมต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุน อันนี้ผมต้องการ สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุน อันนี้ผมต้องการ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอันนี้ผมต้องการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาทุน เห็นไหมครับว่าค่าเปอร์เซ็นต์ของเรานั้นอยู่กึ่งกลางของช่อง เราก็สามารถทำกับราคาต้นทุนได้เหมือนกัน เมื่อเราคุมเนี่ย เราก็ไปเลือกที่เมนู Home ริบบอนที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้าไปมันจะเลือกให้ ข้อความหรือว่าตัวอักษรที่อยู่ในช่องนั้นๆเนี่ยมาอยู่กึ่งกลางของช่องนั่นเองครับ มาถึงขั้นตอนที่เราจะใช้สูตรในการหาราคาขายกันแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกไปต้นทุนคูณด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวกเปอร์เซ็นต์กำไรและวงเล็บปิดนะครับ ขั้นแรกในการที่เราจะใส่สูตรเข้าไปนั้น เราต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับก่อน เมื่อเราใส่เครื่องหมายเท่ากับลงไปแล้ว เราก็จะต้องนำ name box ของราคาต้นทุนเนี่ยมาใส่ name box ดูอย่างไรอ่าผมจะเอา name box ของ สี่สิบ บาทมาใส่ ผมก็ดูที่คอลัมน์ก่อน คอลัมน์ก็คือ B row แถวเนี่ยก็คือ สอง name box ของช่องนี้ก็จะเป็น บี สอง แต่เมื่อเราคลิกเข้าไปเนี่ยหลังจากที่เราใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้ว มันก็จะขึ้นมาให้เราโดยอัตโนมัติว่าเราเลือกไปที่ช่องไหน นั่นก็คือ บี สอง หลังจากนั้นเราก็ใส่สูตรเลยครับ สูตรก็คือ บี สอง คูณด้วยวงเล็บเปิด เครื่องหมายคูณใช้สัญลักษณ์ดอกจันแทนเครื่องหมายนะครับ ตามด้วยวงเล็บเปิด หนึ่ง บวกด้วยเปอร์เซ็นต์ของกำไร เหมือนเดิมเลยครับ การที่เราจะเอาช่องเปอร์เซ็นต์ของกำไรมาใส่เนี่ย เราเพียงคลิกซ้ายในช่องเปอร์เซ็นต์กำไรที่เราต้องการ คือช่องนี้ มันก็จะขึ้นให้เราเลยว่า ซี สอง นี่คือ name box ของช่องนั้นนะครับ ตามด้วยวงเล็บปิด หลังจากนั้นคุณก็สามารถกด enter ก็จะได้ราคาในการขายสินค้านั้นเพื่อให้ได้กำไรแล้วครับ และต่อจากนี้เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนสูตรใหม่ในทุกๆช่อง เราเพียงแค่เลือกช่องแรกที่เราใส่สูตรเข้าไปแล้ว นำเมาส์มาชี้ที่มุมล่างขวาของ Active Cell นั้นที่ขึ้นกรอบมานะครับ เห็นไหมว่ามุมล่างขวาจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ เมื่อเราเมาส์มาชี้มันจะเป็นรูปบวก คลิกซ้ายค้างไว้และลากในช่องที่ต้องการ มันก็จะทำในรูปแบบสูตรที่เหมือนกัน มันก็จะได้สูตรออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปพิมพ์สูตรซ้ำนะครับ อ่า หลังจากที่เราได้ราคาขายมาแล้วเนี่ย ผมจะสอนอีกอย่างหนึ่งก็คือวิธีรวมราคานะครับ ก็คือเมื่อเราต้องการว่าราคาต้นทุนเราเท่านี้รวมเป็นเท่าไหร่ เราสามารถคลุมและเลือกลงมาจนถึงช่องที่เราต้องการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับ แต่ของผมตอนนี้คือเป็นแนวตั้งผมก็คลุมแนวตั้ง และเลือกไปที่ Auto Sum ในเมนู Home นะครับ นี่มันจะอยู่ทางด้านขวา เมื่อเราคลิก ก็จะได้ผลผลรวมของช่องที่เราต้องการแล้วครับ หรือจะเป็น แนวนอน เดี๋ยวผมลองเป็นแนวนอนให้ดูนะครับ ห้าสิบ ผมอยากรู้ว่า สอง ช่องนี้รวมกันเป็นเท่าไหร่ เราก็สามารถที่จะคุม เหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็เหลือไว้ช่องที่เราไว้ใส่คำตอบเป็นช่องสุดท้าย กด Auto Sum ก็จะได้รวมของ สอง ช่องนี้แล้วครับ เมื่อเราทำตารางสำเร็จแล้วเนี่ย หรือว่าหาราคาขายสำเร็จแล้ว เราก็อย่าลืมเซฟไฟล์ แต่ผมจะบอกวิธีการเซฟไฟล์นะครับ กดไปที่เมนูไฟล์ กด Save As เลือกตำแหน่งที่เราต้องการจะวางไฟล์นั้นๆ อ่ะผมเลือกเป็น Desktop กำหนดชื่อไฟล์ที่เราต้องการ และเราก็กด Save ได้เลยครับ เท่านี้ไฟล์ของเราก็จะไม่หายไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการใช้ Microsoft Excel ในการหาราคาขายสินค้านั้นๆ หวังว่าทุกคนสามารถที่จะนำ Microsoft Excel ไปใช้ในการหาราคาขายสินค้าได้ด้วยตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ